ตถาคตคือธรรมกาย ดังแก้วเชิดฉายงามกายที่เกิดจากธรรม สะอาดสว่างสงบใสเย็นยิ่งล้ำ พอแสงดุจเพชรเม็ดงามส่องโลกสามสางความทุกข์ทน สุขอันใดหรือมาเทียมทัน เท่าความสุขอัน ผ่องใสไร้ความสับสน ห่างโลภห่างโกรธสร้างความหลงอันมืดมน หนทางออกจากวังวน วัฏฏะสงสารยาว
นักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้รายการภาษาบาลีน่ารู้ ซึ่งเป็นภาษาสวรรค์สำหรับ ในศาสนาของเราก็ได้มาพบกับทุกๆท่านอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมอาจารย์สุเทพนาขุนนอก
และพระมหาอริยะอริยชโย
นะครับ ท่านยังคู่เดิมเหมือนเดิมอยู่นะครับ
อย่าสู้อยู่คู่บาลี
ที่ได้ยินท่านพระมหาอริยะท่านอธิบายเนี่ยบางครั้งเนี่ย อาจจะอธิบาย เร็วอาจจะอธิบายช้าก็สามารถ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ
จริงๆเขาเปิดซ้ำ
ครับผม
สามรอบนะครับผมบอกว่าฮัลโหลนี่รู้สึกโยมบอกจำได้แล้ว
ครับผม
รอบสี่แล้วเดี๋ยวอาจจะมีรอบหกนะครับ
ครับผมก็คือว่า
เออ
จะพยายามนะครับจะพยายามทำให้ทุกท่านที่ยังเรียนภาษาบาลียังไม่เข้าใจก็
แต่จริงๆจะเข้าใจมากขึ้นถ้าเกิดว่าขึ้นชาร์ตให้ดูเป็นตัวอักษรไปเลยนะครับ
ครับ ครับผมก็คือพยายามพยายามทุกวิถีทางก็คือว่าทุกทุกทุกท่านที่ได้เรียนในรายการภาษาบาลีทางด้านดีเอ็ม
ทุกวิถีทางทีเดียว เพราะว่ามันจะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
ครับผม
กับตัวญาติโยมเองนั่นแหละภาษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่องทุกวันใจใส่ทุกวัน
โอ้ โอ้เราท่องกัน
มันต่างจากเพลงฝรั่งนะครับมันไม่เหมือนเพลงที่เขาร้องกันทั่วๆไปนะเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ท่านตรัสรู้แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วเป็นสิ่งที่อยู่ในคาถาแล้วเพราะครับภาษาบาลีแล้วจะนำไปเพื่อความ วิมุตติหลุดพ้นนะครับ
ครับเอาละนะครับหลายๆวันนะครับเราได้เรียนเรื่องการแปลโดยไม่ต้องตั้งอรรถ วันนั้นเป็นเรียนมาถึงคำว่านิบาต
นิปาโต
นิปาโต
เป็นนิบาตวันนี้มาต่อเลยครับเราจะพูดกันไปจนกว่าจะยี่สิบสองข้อเนี่ยนะครับ
วันนี้ วันนี้ มีคำว่า ครับมีคำว่าอารัปติอยู่
อาลปติ
ก็คือแปลแปลว่าย่อมตรัสเรียก
นะครับ ย่อมตัดเรียกนะครับภาคหกครับอตุละอีกแล้วนะครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหกอตุลาติตังอุปาสกังอาลปติ
เราเรา ครับผม ครับ โอ้นี่นะครับตัวเห็นตัวที่ชัดเจนคือตัวอารัปติ
อา อาลปติบทตั้งคืออตุลาอตุละนะครับมีอยู่ในคาถาครับ
อาตุละ บวกอิติจึงมี จึงมีรูปเป็นอตุลาติ
บทแก้คือตังอุปาสกังอาลปติ
อืม
นะครับ
นะครับ
สัทธาอันว่าพระศาสดาอาลปติคุมภาครับย่อมทักทายตัวนี้นะครับตังอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้นว่า
อ่า อาตุละ
อตุลาติดูก่อนอตุละอิติดังนี้
อาตุละอิติระวังดีๆนะครับตรงนี้ก็คือมีอาลปนะ
ไม่ตั้งครับ
ตั้งอยู่ไม่ตั้งแน่นอนต่อไปประโยคอรรถกถาที่มี
จับ บางทีก็แปลว่าย่อมตัดเรียกก็มีนะครับอาปรับปติ
ครับผม อ่าเอทะอยู่
เอถะอยู่ไม่ตั้งอัดนะครับเอถะตัวนี้นะครับ
นะครับ
เจอบ่อยๆมากเลยนะครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างละกันนะครับอัทวาปเรจาติปุเพมยามาภิกขเวเป เมคทาสัมมันตีติอายะเมถะอัตโถ
โอ้ โน่นี่ครับเห็นคำว่าเอทะอยู่
อัทวาอีกอย่างหนึ่งเอถะเนี่ยอัตโถมีอัตโถด้วยเนี่ยครับ
เนี่ยแต่ไม่ตั้งอัด
ไม่ตั้งอัด
ก็คือเป็นอธิบายเฉยๆครับ
เพราะมีเอถะอยู่ครับคือ
อันคำว่าอธิบายในพระคาถานี้เฉยๆ
อันว่าอธิบายในพระคาถานี้ว่าจริงๆนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
อืม อ่า ไม่ได้ว่าอัดโทษนะครับ
จะชัดเจนต้องอย่างนี้เลยครับอาจารย์
ครับผม
ปเลจาติ
อ่า
อายเมถะ
อ่า
อัตโถ
นี่แน่นอน
นะครับ
ครับผม
นี่แหละนี่แหละ
นี่ได้เห็นฉะนั้น
ถ้าปเลจาติอายเมถะอัตโถเนี่ยครับปเลจานี่เป็นบทตั้ง
ครับผม
นะครับอายเมถะอัตโถเนี่ยเป็นบทแก้
แก้
แต่ทีนี้มันมีเอถะอยู่มาจากอายังบวกเอถะ
อ่า โนเอถะ
นะครับ
สนที่เป็นอายะเมธะ
อัน สนที่เป็นอายเมถะมีสระอยู่ข้างหลังแปลงนิกหิตเป็นมอม้านะครับอันว่าอธิบายว่า
ครับ ครับผม
นะครับอันว่าอธิบายนี้ว่าอัตโถ
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไปในเรื่อยๆไป
ครับ
นะครับ
เมถะในพระคาถานี้ว่านะครับหรือในบทนี้ว่า
ครับผม ครับ
ในหมวดสองแห่งบทนี้ว่าปเรจะว่าปเรดังนี้เป็นต้น
ครับ อืม
บัณฑิตเตนะเวทิตโพอันบัณฑิตพึงทราบ
เอาละนะครับต่อไปอีกก็คือมีคำว่าอาทิเปโต
อาทิเปโตครับ
ครับผม
อาทิเปโตอยู่ข้างหลังเหมือนกันครับภาคห้าหน้าสามสิบสี่ปทสามต้องต้องนะครับตั้งแต่ห้าถึงแปด
อืม คือ คือนักเรียนเวลาดูในแก้อ่านเนี่ยต้องดูให้ละเอียดเห็นไหมพยายามดูให้หมดในจบหน้าว่ามันมีไหมถ้ามันไม่มีก็
ครับ
เราก็แปลแปลแบบหนึ่งถ้ามันมีแปลแบบหนึ่ง
ให้จบบรรทัด ถ้าไม่มีก็แปลแบบที่พูดไปแล้วนะครับถ้ามีก็ต้องแปลแบบไม่ตั้งอาทิเปโตครับตัฏฐะคัพพันติอิทะมนุสสะคัพโพวะ
ครับผมเอาละนี่อธิเปโต อาทิเปโต อ๋อครับ
อาทิเปโต
อืม
นะครับตัวนี้รู้สึกจะอยู่ใน พระเถระผู้ กุลุปกะหรือเถระอะไรเนี่ยนกพระเถระที่เข้าไปในสกุลนะครับแล้วก็
ครับ อ่าเข้าเข้าถึงซึ่งสกุล
อ๋อเข้าถึงซื่อสกุลแล้วก็นกกระเรียนมันโดน
อ๋อ
นะครับฆ่าเพชรไปพระก็เห็นพูดก็ไม่ได้เดี๋ยวนกกระเรียนโดนฆ่า
อ๋อ
ก็พระก็เลยโดนแทบจะมรณภาพซะเองนะครับแล้วท่านก็มาพูด
ไอ้ไอ้ไอ้คำว่านกกระเรียนเนี่ยครับเขาผมให้นักเรียนเคยแปลยกศัพท์เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เขาบอกว่า อ่าอิโมโกนโจอันว่านกกระเรียนนี้
เอ
เห็นไหม
อีโม
อิโมโกนโจไง
ใช่เหรออาจารย์
อ่าก็นี่ผมให้นักศึกษานักศึกษาเขายกมาเองทีนี้ก็พอลองให้นักเรียนไปท่อง เกี่ยวกับอิมะศัพท์ดูอิมะศัพท์ในปรุงลิงมันก็ต้องเป็นอายัง
โอ้มันน่าจะเป็นอายัง
อายังแต่นัก
อายังโกนจากสกุโนยังดีกว่านะอาจารย์เนาะ
นะแต่นักเรียนไงนักเรียนเห็นคำว่าโกนโจ
เอออีโมโกนโจไปไปได้ยังไง
ก็ต้องเป็นอีโม <laughs> นี่แหละแต่นั่นคือนักศึกษาที่เรียนบาลีแล้วนี่นี่กับบาลีแบบแปลกๆนะครับเอาละประโยคอรรถกถานี่มีตัดสัตโถ
อืม อาทิเปโตครับ
อ่า
ยังไม่จบครับ
อาทิตย์เป็นโตจบหรือยังฮะ
อันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ของมนุษย์เทียวมนุษย์สัคโพนะครับอาทิเปโตอันพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องขึ้นมานะครับพระควตาขึ้นขึ้นบทอนาภิตกตามา
อ่า ครับ โอ้ ตัว <coughs> ตัวเปโตตัวนี้คือเป็นกิยากุมภาค
ครับ
อ่ากรรมวาจกนะครับ
ขึ้นขึ้นตัวผู้กระทำมานะครับ
ครับ
คือในที่นี้คือพระผู้มีพระเจ้าที่เปโตทรงประสงค์เอาแล้ว
ในนั้นในนี้ก็ว่าไป
ครับในบทว่าคับพังดังนี้
แล้วแต่ประสงค์ทรงประสงค์เอาอะไร
ครับตัถะในพระคาถานั้น
ครับนี่ก็คือเจอบ่อยนะครับตัวที่เปโตอีกตัวหนึ่งที่เจอมากที่สุด
ตัดสัตโถครับ
นี่ต้องตัดบทเป็น
ตัดสัตโถนี่ต้องตัดบทเป็นตัดสะบวกอัตโถ
อ่าก็แปลง่ายๆเลยตัวนี้แปลครั้งแรกเลยเห็น
ครับตัดสะให้โยคาถาวจนัสสะนะครับแล้วก็อัตโถขึ้นบัณฑิตเตนะเวทิตโพ
อ่าแปล อืม
เช่นตัดสัตโถ ภิกขเว
แปลไปเรื่อยๆจบ
อิติ แค่นี้แหละครับ
พอดังนี้ก็
ไม่ตั้งเลยครับอันว่าเนื้อความแห่งคำเป็นคาถานี้ว่า
อ่าจบไปเลย แล้วก็อันสุดท้ายก็
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายย่อมเป็นดังนี้อันบัณฑิตพึงทราบ
อ่าก็ถือว่าอัตโถตัวนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นกรรมวาจกไปถ้าแปลแบบนี้นะครับต่อมาที่เจอมากคือมีคำว่าวุตตังโหตินะครับ
ครับ วุตตังโหติ นะครับ
นลักษณะนี้เข้ามา
วุตตังโหติเนี่ย เขาแปลว่านะครับ
คือคือขึ้นว่าจะนังมาอันดับแรก
วัจนังอีทางวัจนังอันว่าคำนี้ว่า
นะครับ เราแปลให้หมดเลยเนื้อหาเนี่ยมันหมดเลย
นะครับ แหมจริงๆถ้าเราพูดถึงการเปิดเลขนอกเลขในก่อนเนี่ยนักเรียนจะเข้าใจมากกว่านี้นะครับแต่เอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทวนเลขนอกเลขในกันละกันนะครับ
ครับผม ครับผมอ่า ครับ ครับ ครับผม
อีทางวุตตังอันว่าคำนี้ว่าวุตตังโหติย่อมเป็นคำอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วโหติย่อมเป็น
นี่ก็ นี่ก็เรียกว่าเป็นกัดนอกกำในไป
นะครับ กัดนอกกำในเนี่ยต้องบอกกัดนอกกำในมันก็ต้องไปดูวิกติกตายครับ
อ่าก็คือก็คือ เราจะคือพยายามส่งให้หลายๆอย่างออกไปก่อนนะครับพยายามอธิบายให้นักศึกษาได้เข้าใจว่าตัวนั้นมายังไงตัวนี้มายังไงนะครับอันนี้คือเป็นการอธิบายแบบ
เรียกว่า
เขาเรียกว่า
อันนี้เรียกว่าหักยอดกันทีเดียวนั่นเอง
<laughs> ก็คือนักศึกษาส่วนมากก็อาจจะเรียนเร็วหน่อยคือที่ต้องมาอธิบายนี้เพราะว่านักศึกษายังไม่ได้เรียนในจุดนี้
อืม ครับ
นะครับเพราะตอนนี้ก็แปลไปแล้ว
อ๋อแปลไปแล้วแต่ญาติโยมสิครับ
นะแปลไปแล้วนะครับ ครับผม
ญาติโยมก็ฟังเอาสบายสบายเพลินๆนะครับรู้ไว้ใช่ว่า
อ่าเอา เอานะครับ ครับ
ขึ้นหิ้งบูชาก็ยังดี
ครับเอาแล้วครับเดี๋ยวเวลาจะจำกัดอย่างนิดหนึ่งนะครับ
เหลืออีกหน่อยครับจะ
อาประโยคอรรถกถาที่มีคำว่าอิทังวจนัง
อีทางวัจนัง
ครับ
ปาไถยันติอีทังกินจาปิเหถาวุตตเมวะ
อืม อ่า
ภาคเจ็ดหน้าที่หกครับ
นี่แหละครับ
ภาคเจ็ดหน้าที่หกอันว่าคำว่าปาไถยะ
ครับ
ดังนี้
อืม
วุตตะเมวะขึ้นพระผู้มีพระภาคเจ้ามานะครับ
เป็นคำอีกแล้ว
อ่าเป็นคำอันพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับไม่ขึ้นก็ได้ครับแปลเป็นกรรมวาจกนะครับตรัสแล้ววุตตะเมวะตรัสแล้วนั่นเทียวเหตุฐานในหนหลังกินจาปิแม้ก็จริง
ครับผมอืม อ่า อืม
นะครับ เอ่อตรงนี้เนี่ย คำนี้เนี่ยบาลีเนี่ยจะซ่อนๆนะ
ครับผม
บาลีนี่จะซ่อนๆคือไม่ได้ไม่ได้ซุ่มซ่อนรอนตัดปัดปิดหรืออะไรแต่ว่า
อืม คือถ้ามีซ่อนๆอยู่เราก็ต้องมีอธิบายว่าถ้ามีอย่างนี้แบบนี้
คือถ้าท่านเขียนมาหมดเนี่ย
อืม
พระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มก็ไม่พอเก็บครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นอัจฉริยะของผู้เรียกว่าเป็นพุทธะอะไรเรียกเป็นพระอัจฉริยภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คือ
ที่ทรงบริบูรณ์ด้วยพระปัญญาธิคุณครับ
คือเรา
เหนือกว่าศาสดาใดๆตัดทีเดียวใช้ได้หลายที
เนี่ย
นะครับตัดทีเดียวใช้ได้หลายทีเช่นอีทางวุตตังนักศึกษาต้องรู้เลยครับอันว่าคำนี้ว่าอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วอันว่าพระพุทธดำรัสว่าอันว่านะครับคำว่าอีทางก็บอกอยู่แล้วนะกรุงสักกลิงอีทางอีธานิอีทางอีมังอีธานิใช่ไหมครับ
ครับ ครับไม่ต้องอธิบายมากใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่ต้องพูดกันมากเห็นอย่างนี้แปลอย่างนั้น
อ่านะครับ
นะครับนี่นี่เป็นแบบเลยนะครับต้องจำเลย
ครับ ครับเอาประโยคต่อไปคือประโยคที่มีคำว่าอธิวัจนัง
อธิวัจนังครับ
อืมอันนี้วัจนังแปล
เห็นหน้าวัดครับ
อืม
ตถาคตสะเหตังธรรมกายโยติอธิวัจนัง
อ่านี่แหละแปลว่าเป็นชื่อหรือว่าแปลว่าเป็นคำ
ไม่ตั้งอัด ไม่ตั้งอัดนะครับ
ครับคำว่า
อันว่าคำว่านะครับเห
ธรรมกาย
เอตังอันว่าคำว่าธรรมกายโยพระธรรมกายอิติดังนี้นะครับแลอธิวัจนังเป็นชื่อตถาคตสะของพระตถาคต
นะครับนี่ก็เป็น
นะครับอย่างนี้เป็นต้น
ตัวนี้แหละนะครับตัวสำคัญอธิวัจนังนะครับ
ไม่ตั้งนะครับ
ไม่ตั้งนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมีคำว่าบทว่าปะทัง
บทว่าประทัง
อืมก็คือคำว่าปะทัง
อันว่าบทว่าประทังนะครับ
อ่าอ่านว่าปะทังดังอ่านว่าปะทังดังนี้นะครับ
โอ้
ก็ไม่ต้องตั้งอัดเห็นปะทังก็คือชื่อเลยบทของมันเลยนะครับ
ไม่ต้องตั้ง แต่ว่ายังไม่จบครับเราคงจะต้องไปเจอกันใหม่ใน
ครับผม ครับผมก็คือในวันนี้นะครับเวลาหมดหมดเวลาสำหรับการแปลโดยไม่ตั้งอัดนะครับก็จะมีวันหลังต่อๆไปให้สำหรับนักศึกษาอีกนะครับในวันนี้ผมกับพระมหาอริยะก็ต้องลานักศึกษาไปก่อนขอให้นักศึกษาทุกท่าน
คราวหน้า
ได้เข้าสู่บทเรียนต่อไปได้เลยครับ
ขอเจริญพร